โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legends of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ถ้าใครบอกว่ามาจาก AraFamily เนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเกม Legends of Mushroom เนี่ยเขามีแบบสำรวจนะครับหรือว่าแบบสอบถามเนี่ยเกี่ยวกับการ collab กับ IP ที่เราชื่นชอบอย่างเช่นถ้าผมจำไม่ผิดของเซิร์ฟเราเนี่ยเซิร์ฟไทยเนี่ยปัจจุบันที่มี collab กับตัวของ IP อื่นก็คือจะมีกบหน้ายิ้ม แต่ว่าของเซิร์ฟจีนเนี่ยล่าสุดนะผมเห็น collab กับดิจิมอน เพราะว่าปัจจุบันของเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาจะมีตัวของสัตว์เลี้ยงพิเศษระบบหลอมสัตว์เลี้ยงพิเศษที่มันจะเอาสัตว์เลี้ยงมาเหมือนผสมกันแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ออกเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีระบบเรือระบบนู่นนี่นั่นซึ่งเยอะกว่าเราประมาณ 2-3 ระบบแล้วนะครับของเซิร์ฟจีนนะแต่ว่าผมไม่ยักกะเห็นที่เขามีตามนี้เลยหลักๆเนี่ยผมเห็นดิจิมอนแล้วก็กบหน้ายิ้มแต่ว่าอันอื่นนะผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ปัจจุบันเขาสอบถามเราครับว่าเราอยาก collab กับ IP เรื่องอะไรอย่างเช่น A นะครับใครชอบ A เนี่ยก็ให้พิมพ์ A นะก็คือน้องโล่สายแท้งแก่งเกินร้อยก็คือตัวนี้นั่นเอง นะครับแล้วก็ตัว B เนี่ยเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับก็นี่เลยครับนี่ นะแล้วก็ตัว C ครับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปแล้วนะครับก็นี่เลยนะครับ ตัว D เนี่ยขอให้โชคดีนะครับมีชัยกับโลกแฟนตาซีนะครับก็นี่เลยนะครับโอ้โหแต่ละ IP นี่คือตึงๆอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ไอตัวข้อ E เนี่ยจะเป็นการ collab กับตัวของอีโมจิใน Facebook ถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่นะครับ ต้องมีคนเคยใช้แหละนะไอแมวอ้วนตัวเนี้ยแจกฟรีด้วยนะครับแล้วก็ตัว F เนี่ยนะครับเป็นดิจิมอนซึ่งตัวเนี้ยนะครับมีโอกาสที่เขาอาจจะเอาเข้ามาเพราะว่ามันเป็นอีเวนท์ที่ในเซิร์ฟจีนมันมีอยู่แล้วนะแต่ว่ามันจะบวกระบบแบบสัตว์เลี้ยงพิเศษเข้ามาใหม่นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปซึ่งน่าจะเป็นภาคนี้เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นภาคแรกนี่แหละดูทรงนะเพราะว่าไอตัวพระเอกเนี่ยก็มีเหมือนกันไอตัวนี้นะแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นอีโมจิเหมือนกันตัว G นะ เป็นแมวอ้วนสีฟ้าซึ่งเป็นของ Facebook เหมือนกันนะครับเนาะก็ผมคิดว่าหลายๆคนคงเคยใช้อ่ะนะครับเนาะนะหลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครชอบอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเฮ้ยตัวเองอยากเลือก IP ไหนมา collab ด้วยถ้าถามผมนะ ถ้าถามผมอ่ะผมจะไปเลือกพวกที่มันเป็นพวกอนิเมะนะ ถ้าถามผมใช่ไหม ถ้าถามผมอ่ะผมอยากได้น้องโล่ <laughs> ผมอยากได้น้องโล่นะครับก็คือแบบตัวเทพอ่ะตัวตึงอ่ะกินทุกอย่างใช่ไหมส่วนตัวอยากได้น้องโล่นะ นะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะชอบอนิเมะเรื่องอื่นก็ได้อันนี้ก็ไม่ผิดนะส่วนตัวผมอ่ะอยากได้น้องโล่แล้วก็ตัวนี้นะก็คือขอให้โชคดีมีชัยกับโลกแฟนตาซีนะครับส่วนใหญ่อ่ะหลายๆเกมก็ชอบ collab กับตัวของอนิเมะเรื่องนี้นะ นะครับไม่แน่ใจว่าลิขสิทธิ์อาจจะไม่ได้แรงมากหรือว่ามันอาจจะฮิตมากหรือเปล่านะก็อยากได้2เรื่องนี้นะครับนะประมาณนั้นอยากได้เรื่องไหนผมอยากได้เรื่องนี้นะหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็บอกด้วยแล้วกันว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ในส่วนตัวของ IP หรือว่า ตัวของการ collab เนี่ยกับอะไรเนาะสามารถเข้ามาในที่เพจของเขาแล้วก็มาคอมเมนต์ได้นะตอนนี้เนี่ย160 คอมเมนต์แล้วนะครับเนาะใครอยากได้อะไรเนี่ยเราชื่นชอบอันไหนก็มาคอมเมนต์ได้นั่นเองเผื่อเขาจะเอาเข้ามา collab แต่ส่วนตัวผมเนี่ยดูทรงไม่เกินดิจิมอนนี่แหละกูดูทรงแล้วเพราะว่าใน IP ของจีนมันมีอยู่แล้วไงเขาก็แค่แบบคำถามเราก็ได้แต่ว่าในระบบมันเนี่ยมันมีตัวนี้อยู่แล้วไง อาจจะเป็นตัวนี้แหละนะอาจจะไม่ต้องลุ้นอะไรมากก็ต้องมารอลุ้นดูแล้วกันเผื่อเขาจะ collab กับอันอื่นนะครับหลักๆจะประมาณนี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ